มิจฉาชีพยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อัปเดตวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับ ในเรื่องของกลุ่มของมิจฉาชีพนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังมีอาละวาดกันอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่มันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการของมันใหม่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาถ้าเบอร์ไหนที่เป็นเบอร์มิจฉาชีพ หรือเบอร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ เวลาเรารับสายปุ๊บ มันจะเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติจากหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้น แต่ณวันนี้มันไม่มีเสียงตอบรับอัตโนมัติแล้วนะครับ โทรมาปุ๊บเป็นเบอร์ไทยนะครับ ณวันนี้เป็นเบอร์ไทย เบอร์ที่เป็นขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกไม่มีแล้วนะครับ มิจฉาชีพเลิกใช้ไปแล้วนะครับ มันหลอกยากขึ้น มันก็เลยเลิกใช้เบอร์ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ มันใช้เบอร์ไทย เบอร์มือถือเบอร์ไทยนะครับ แล้วโทรเข้ามาหาเราเลยนะครับ เป็นเบอร์ปกตินะครับ เบอร์10ตัวของเบอร์มือถือทั่วไปนะครับ ทีนี้เมื่อมันโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ย เวลาเรารับสายนะครับ แล้วเรารู้เลยว่านี่คือแก๊งมิจฉาชีพ นี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถามว่ารู้ได้อย่างไรนะครับ รับสายปุ๊บมันพูดสดเลยครับว่าต้องการจะติดต่อเรื่องอะไรคะ ต้องการจะติดต่อด้านใดคะ คือมึงโทรมาหากู แล้วมึงถามกูว่ากูจะติดต่อมึงเรื่องอะไรนะครับ อันนี้คือมิจฉาชีพนะครับ นี่คือมิจฉาชีพมึงพลาดแล้วนะครับ มึงไม่เนียนนะครับ ผมเจอวันนี้เลยครับ 19 สิงหาคม 2565 นะครับ จากเบอร์ 0614276607 นะครับ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่ง 0614276607 ครับ โทรมาเวลา 12:48 นาทีนะครับ ของวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เบอร์นี้คือเบอร์มิจฉาชีพนะครับ ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ในการโทรมาเพื่อหลอกคนโน้นคนนี้คนนั้นนะครับ มันจะไม่มีเสียงตอบรับอัตโนมัติแล้วนะครับ มันจะเป็นเสียงคนพูดสดๆเลยนะครับ เมื่อผมรับสายปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะถามเราว่า มันถามผมว่าต้องการจะติดต่อเรื่องอะไรคะ ทีนี้ผมก็รู้เลยนี่คือมิจฉาชีพ ผมด่าเลยครับ อีช้างเย็ด อีดอกทอง อีหน้าหีกะหรี่อีสันดาน แล้วผมชิงวางสายไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็สบายเราแล้วนะครับด่ามันเสร็จเราวางสายก็สบายเราแล้วนะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมด่าไปเลยครับ ด่าแล้วมันก็จะไม่ค่อยโทรมานะครับ ตอนนี้ของผมก็คือสัปดาห์ละครั้งที่โทรมานะครับ ของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมีสัปดาห์ละครั้ง เมื่อก่อนเนี่ยวันต่อวันเลยครับ วัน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 มากันทุกวันนะครับ เมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยหลังจากที่ผมด่าไปก็สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ บางทีก็เป็นเสียงผู้ชาย กูก็ด่านะครับ ไอ้ช้างเย็ดอะไรเงี้ยนะครับ ด่าครับ ผู้ชายผมก็ด่านะครับ ผู้หญิงผมก็ด่าเขาไปอีกนะครับ ไอ้พวกแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ เราอย่าไปคุยดีกับมันนะครับ ไม่ต้องไปคุยดีกับมันนะครับ เมื่อเราจับพิรุธได้ว่านี่คือมิจฉาชีพด่าไปเลยครับ ด่าเสร็จเรารีบวางสายนะครับ แค่นี้แหละ มิจฉาชีพมันก็นอนไม่หลับแล้วนะครับ เราก็สบายใจสบายอุราแล้วนะครับ นี่คือในเรื่องของมิจฉาชีพ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ฝากไปถึงกสทช.นะครับฝากไปถึงกสทช.ช่วยตรวจสอบเบอร์นี้ให้ด้วยนะครับ 0614276607 ว่าจดทะเบียนในชื่อของใครนะครับฝากกสทช.ช่วยดูเบอร์นี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยดูให้ด้วยว่าเบอร์เนี่ยถ้าลงทะเบียนด้วยร้านไหนเป็นคนลงทะเบียนด้วยเบอร์เนี้ยนะครับ แล้วลงทะเบียนให้ลูกค้าได้ยังไงปล่อยให้มิจฉาชีพเอามาใช้ในการหลอกลวงประชาชนอยู่แบบนี้นะครับฝากกสทช.นะครับกสทช.ฝากช่วยดูเบอร์นี้ด้วยครับ 0614276607 ครับเบอร์นี้คือมิจฉาชีพเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 12:48 น.นะครับผมมีหลักฐานอยู่ผมจดไว้อยู่นะครับกสทช.ดูด้วยนะครับผมมีบันทึกหลักฐานการที่เขาโทรเข้ามาด้วยนะครับกสทช.ช่วยดูให้ด้วยนะครับว่าเบอร์เนี้ยลงทะเบียนด้วยลูกค้าเองหรือลงทะเบียนด้วยร้านค้านะครับฝากกสทช.ช่วยจัดการกับเบอร์นี้ให้ด้วยนะครับกสทช.นะครับตอนนี้เขาก็เข้มงวดในเรื่องของการลงทะเบียนซิมนะครับ1บัตรประชาชนต่อ5เบอร์ใน1เครือข่ายหมายความว่าคุณผู้ชมเนี่ย1ท่านเนี่ยนะครับ ซื้อซิม DTAC ได้5เบอร์ซื้อซิม AIS ได้5เบอร์ซื้อซิม TrueMove ได้5เบอร์ซื้อซิมไมได้5เบอร์ซื้อซิม TOT ได้5เบอร์ซื้อซิมแคทได้5เบอร์นะครับสำหรับการซื้อจากร้านทั่วๆไปสำหรับการซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเปิดเบอร์ที่ ช็อปของแต่ละช็อปเนี่ยก็สามารถที่จะได้มากกว่า5เบอร์นะครับ20เบอร์30เบอร์50เบอร์อันเนี้ยสามารถที่จะเปิดได้นะครับแต่ต้องไปที่ช็อปแต่ถ้าเปิดเบอร์จากร้านทั่วๆไปเนี่ย5เบอร์ต่อ1เนื้อเครือข่ายต่อ1บัตรประชาชนของลูกค้านะครับนี่คือสิ่งที่กสทช.เขาเข้มงวดในตอนนี้เรื่องของการลงทะเบียนซิมจดทะเบียนซิมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินหรือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่กสทช.ทำนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีการเปิดเบอร์แบบทิ้งๆขว้างๆแล้วนำไปขายต่อหรือนำไป ส่งมอบต่อให้กับพวกกลุ่มมิจฉาชีพอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่กสทช.เขาทำก็ถือว่าดีมีประโยชน์นะครับแต่มันมีข้อเสียบ้างสำหรับร้านที่เขาต้องการที่จะทำยอดขายในการเปิดเบอร์ขายเบอร์ซิมอะไรเงี้ยมันทำยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งดีทั้งเสียนะครับสิ่งที่ดีมีมากกว่าครับกสทช.ฝากช่วยดูแลเบอร์ 061 427 6607 ด้วยนะครับว่าเป็นการจดทะเบียนในชื่อของใครหรือร้านค้าไหนเปิดบิลเปิดเบอร์ให้กับลูกค้าแล้วทำไมถึงใช้ในการ หลอกลวงประชาชนในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับผมย้ำนะครับว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์คอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 12:48 น.ซึ่งผมเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับถ้ามีปัญหายังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันบนศาลก็แล้วกันนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับพี่น้องประชาชนอย่าไปกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับถ้ามันโทรมาก็ด่ามันไปเลยครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่ศาลง่ายดีกว่านะครับ สวัสดีครับ